สวัสดีค่ะ ดิฉันพีรญา ดุลคุณทศค่ะ ครูจากวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนะคะ วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะคะ ด้วยบทเรียนออนไลน์แบบปฏิสัมพันธ์ ร่วมกับการทำโครงงานนะคะค่ะกรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ เนื่องมาจากว่าได้สอนในรายวิชาการสร้างเว็บเพจนะคะ ปัญหาในห้องเรียนนะคะ นักเรียนมีพื้นฐานความรู้ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็นักเรียนเข้าใจบทเรียนไม่พร้อมกันนักเรียนที่มีประสบการณ์แตกต่างกันทำให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนได้เร็วช้าต่างกันนะคะ และนอกจากนี้นะคะในเรื่องปัญหาของนักเรียนนะคะไม่เข้าใจก็ไม่กล้าซักถามนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีปัญหาด้านเวลาค่ะ เช่นนักเรียนมีกิจกรรมเยอะนะคะนักเรียน มีวันหยุดบ่อยนะคะทำให้ได้รับเนื้อหาที่ไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะคะจากหลักการและเหตุผลดังกล่าวนะคะก็เลยได้พัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะโดยใช้บทเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะโดยครูเนี่ยทำหน้าที่อำนวยความสะดวกนะคะ
3 2 1 หมดเวลาครับ
แล้วก็จัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานนะคะเพื่อฝึกกระบวนการทำงานให้เป็นระบบนะคะ
ผม โอเค เราจะกลับมานำเสนอกันอีกครั้งในเวลา
อันที่2 เพื่อสร้างทักษะการสื่อสารและก็การใช้เทคโนโลยีให้กับนักเรียนนะคะ
15 นาฬิกา ตรงนะครับ
3เพื่อสร้างให้นักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็กระตือรือร้นในการเรียนนะคะ4 เพื่อสร้างทักษะในการประกอบอาชีพนะคะในด้านการพัฒนาเว็บไซต์นะคะในส่วนของกระบวนการจัดกิจกรรมนะคะ
ถ้ามีเวลาพัก 5 นาทีครับ เราจะกลับมานำเสนอกันในเวลา 15 นาฬิกา ตรงนะครับ ช่วงนี้พัก
คุณครูก็จะมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานนะคะ
ให้ท่านคณะกรรมการได้พักสักครู่นะครับ
Project Based Learning นะคะซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนแรกนะคะก็คือในขั้นของการเตรียมความพร้อมคุณครูก็จะมีการเตรียมแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะผ่านบทเรียนออนไลน์แบบปฏิสัมพันธ์นะคะซึ่งก็จะมีขั้นตอนตาม flowchart นี้นะคะเริ่มแรกเลยเนี่ยนักเรียนก็เข้า URL ที่คุณครูได้สร้างไว้นะคะ ในเซิร์ฟเวอร์นะคะอันที่2ก็นักเรียนทำการลงทะเบียนนะคะ โดยใส่ username password ค่ะ ถ้าถูกต้องก็แสดงชื่อในระบบพร้อมทั้ง ขึ้นหน้าของเว็บ นะคะหน้าของรายวิชาการสร้างเว็บเพจขึ้นมานะคะซึ่งในหน้าการสร้างเว็บเพจเนี่ยก็จะมีข้อมูลแสดง ข้อมูลส่วนตัวและแก้ไขของนักเรียนนะคะมีกระดานข่าวที่คุณครูแจ้งให้นักเรียนทราบนะคะ นักเรียนสามารถตรวจสอบผลของกิจกรรม
เราจะเริ่มต้นที่รอบต่อไปเวลา 15นาฬิกาตรงนะครับคุณครูที่จะนำเสนอในรอบ
นะคะหรือผลการเรียน นะคะ มีปฏิทินกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ
15 นาฬิกาก็ standby ที่บูธเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่คณะกรรมการก็จะออกไปพบท่าน
ในส่วนของบทเรียนเนี่ยก็จะมีในส่วนของ pre-test นะคะ ในบทเรียนแต่ละหน่วยนะคะก็จะมีหน่วยที่1 ถึงหน่วยที่ 10 นะคะ
หากมีปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับการนำเสนอครับสามารถสอบถามได้
ซึ่งในบทเรียนก็จะเป็นบทเรียนแบบ
ที่บริเวณโต๊ะลงทะเบียนหรือมา
บทเรียน สื่อผสมนะคะ
ที่ ได้
มีทั้งรูปภาพข้อความนะคะ
จะช่วยประสานงานครับผม
มีเสียง
หาคำตอบให้ทุกท่านครับ
มีวิดีโอ แล้วก็มีสถานการณ์จำลองนะคะ เหมือนจริงนะคะ ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดหรืองานที่มอบหมายให้นักเรียนได้ทำ จากนั้นก็เป็นลักษณะของ post test นะคะ
อาจารย์หลายท่านถามว่า
ทดสอบหลังเรียน
คืนนี้มีเซอร์ไพรส์
นะคะซึ่งก็จะมีการแจ้งผล
มีนะครับมีแน่นอน
ให้แบบทดสอบให้ทราบนะคะ
ทุกปีครับ งาน Innovative นี้ไม่
จากนั้นนะคะ
เคยธรรมดาเรียบง่ายนะครับเรา
ก็จะมาดูในส่วนของที่ 2 ก็คือการคิดและเลือกหัวข้อ
เพื่อไม่ให้อาจารย์ตื่นเต้นตลอดเวลาครับผม
นะคะเมื่อเตรียมความพร้อมเรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือการคิดและเลือกหัวข้อ
คืนนี้มีเซอร์ไพรส์
ขั้นตอนนี้นะคะคุณครูก็จะเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยเลือกหัวข้อที่สนใจ
แล้วก็อย่าลืมกิจกรรมบน twnetwork.com นะครับ ถ้ามีเวลารบกวนไป
นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยค้นคว้าและก็สร้างสรรค์ด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ
โหวตนะครับท่านที่มียอดโหวตสูงสุดนะครับ มีรางวัลพิเศษนะครับจากสทชมอบให้
แล้วก็จะมีการจัดกลุ่ม นักเรียนนะคะ ที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันเนี่ยให้อยู่กลุ่มเดียวกันเพื่อปรึกษาหารือนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในกลุ่มนะคะ เมื่อ
สำหรับอาจารย์ที่มีรอบนำเสนอเวลา
คิดหัวข้อได้เรียบร้อยนะคะก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่
9 นาฬิกาและ 9:15 น.
3 ก็คือในส่วนของการเขียนเค้าโครงการ
วันพรุ่งนี้นะครับ ก็ เราจะ
นะคะขั้นนี้นะคะนักเรียนก็จะ
ขออนุญาตเลื่อนนะครับ ให้ท่านอาจารย์นำเสนอใน วันนี้นะครับ
ต้องเขียน mind map
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปไหนนะครับให้อยู่รอบนำเสนอ
นะคะผังแนวความคิดนะคะ มีการวางแผนการดำเนินงานว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็เขียนขั้นตอนการดำเนินงาน
ท่านใดที่ยังไม่มีคิวนำเสนอก็ติดต่อนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ
นะคะ ขั้นตอนที่
ช่างภาพนะครับไป
4 นะคะการปฏิบัติโครงการนะคะ
บันทึกวิดีโอนะครับ
นักเรียนจะต้องปฏิบัติตามเค้าโครงที่เขียนไว้นะคะ
การนำเสนอของท่านนะครับ วันนี้เลยนะครับ มาสะกิดบอกเลยว่า
ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ
อยากจะนำเสนอแล้วนะครับ
คุณครูก็จะมีหน้าที่นะคะ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปถ่ายทำนะครับ
ในการอำนวยความสะดวกให้คำปรึกษา
วิดีโอนี้จะไปปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ tw.com.th นะครับ
นะคะ แล้วก็ช่วยในการแก้ปัญหานะคะให้กับนักเรียนไปพร้อมด้วยนะคะ
แล้วก็ youtube.com นะครับ อาจารย์สามารถที่จะเผยแพร่ผลงานแล้วก็อ้างอิงได้ด้วยนะครับ
จากนั้นเมื่อทำการปฏิบัติโครงการเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เข้าสู่ของการนำเสนอโครงการค่ะ นักเรียนก็จะต้องมีการพัฒนา นะคะ เว็บเสร็จก็มีการอัปโหลดเว็บขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์นะคะแล้วก็ทำรายงานนะคะทำรายงานในส่วนของรายงานรูปเล่มนะคะ
อีกสักครู่นะครับเราจะนำเสนอรอบเวลา 15 นาฬิกาตรงครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
เพื่อเสนอคุณครูนะคะ ในส่วนของการประเมินผลโครงการขั้นสุดท้าย
เช่นเดียวกันตอนนี้ดร. สุพจน์นะครับกำลัง
นะคะ คุณครูก็จะประเมินผลจาก ผลงานเว็บไซต์ของนักเรียนนะคะโดยจะมีเกณฑ์
ค้นหาผู้ที่จะได้รางวัล
หลักเกณฑ์การให้คะแนนที่ชัดเจนซึ่งคุณครูได้
คัดเทคโนโลยีอวอร์ดประมาณ 5 สาขานะครับ
แจ้งให้นักเรียนทราบในกระดานข่าวเรียบร้อยค่ะ
จะ present ให้ ถูกต้องตรงใจนะครับ
จากผลที่
แล้วก็
ใช้นวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ
เข้ากับเกณฑ์ที่พี่ขวัญ
ผลที่เกิดขึ้นก็คือนักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะ
ที่หนึ่งได้แจ้งไปเมื่อเช้า
แล้วก็กระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น เนื่องจากว่านักเรียนจะต้องทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย
ครับเดี๋ยวเราจะ
นะคะ ตามเวลาที่ครูกำหนด
เริ่มจับเวลานะครับ
นะคะ ก็เป็นตัวกระตุ้นนักเรียนทางหนึ่งนะคะ
สักครู่นะครับ
2 นักเรียนสามารถทำงานเป็นระบบนะคะ นักเรียน รู้จักการวางแผน รู้จักการดำเนินงานนะคะ 3 นักเรียนมีทักษะการสื่อสารนะคะ นักเรียนสามารถที่จะสื่อสารภายในกลุ่มนะคะ เพื่อความร่วมมือกัน นะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีสร้างสรรค์ชิ้นงานนะคะ อันที่ 4 นักเรียนสามารถสร้างเว็บไซต์ แล้วก็นำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้นะคะ
โอเคครับ
ที่ 5 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น
ผมจะเริ่มจับเวลาการนำเสนอรอบนี้แล้วนะครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนด้วยบทเรียนออนไลน์แบบปฏิสัมพันธ์
ขอเชิญท่านเริ่มนำเสนอได้ครับมีเวลา 10 นาที ตอนนี้เริ่มจับเวลาครับ
ร่วมกับการทำโครงการ นะคะ